พาสาวน้อย มางานคริสต์มาสประจำปีจ้า นู่นนะคะ อยู่ทางโน้นค่ะทุกคนค่ะ เดินไกลอยู่นะ จากที่จอดรถ นางน้อยมากับหมอมี่สองคน เรากำลังนั่งรอเข้างานอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ ประตูยังไม่เปิดเลยจ้า มาเร็วนะคะ วิมาถึงเร็วกว่าประตูเปิด สาวน้อย สาวน้อยก็ยังไม่ตื่นเลยจีน่าคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หนูมาอะไรคะ หนูมาทำอะไรคะ บอกพี่ๆที่หนูมาทำอะไรวันเนี้ย โว้ย นางยังนอนไม่ตื่นนะคะ ยังไม่ตื่นยังเช้าไป รอเข้างานนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศไปฝากจ้า
I want to go big slide so tall. I I want to go there. I can't go by myself.
มามีไปด้วยได้ไหมคะ ไม่ได้เหรอ
I can't go by myself.
จีน่าจะไปคนเดียวเหรอคะ โอ้ไม่ให้มามีไปด้วยเลยเหรอ
Okay, okay, uh, come with me.
ให้มามีไปด้วย
But,
สาวน้อย เห็นเขากำลังอันนี้นะคะ ข้างนอก
but,
นอกไอ้ปาร์ตี้เขา
be careful, okay?
ข้างนอกปาร์ตี้ไฮ ข้างนอกปาร์ตี้เขากำลังทำอันนี้ เขากำลังก่ออันนี้กันอยู่ เขาเรียกว่าอะไรประกอบ ประกอบสไลเดอร์นางอยากไป ข้างนอกเขามีของเล่นให้เด็กๆด้วยนะคะ จีน่าอยากไปเล่นสไลเดอร์ใหญ่ หนูจะไปคนเดียวเหรอ ตื่นเต้นมากเลยรอเข้างานนะคะ ตอนนี้
I wanna go.
We going look.
I wanna go now.
They're not finished yet. We have to waiting. Let's go. We go sitting first. ไปนั่งรอเข้างานกันจ้า คนเริ่มมาแล้วนะคะ คนเยอะเลยนะคะ คนกำลังเข้างานกัน วันนี้วันเกิดมามี มามีให้ของขวัญทีน่าใช่ไหมคะ ใช่ไหม มามีพาทีน่ามาเล่นเหรอคะ ใช่ไหม ถูกใจสาวน้อยมากเลย อาทิน่ามองใหญ่เลยนะคะ เราไปถ่ายรูปมา ไปถ่ายไม่ได้นานนะคะ นางแพ้นางจามใหญ่เลยเข้าไปใกล้แล้วนางจาม นั่งมองอยู่ตรงนี้ไปก่อนลูก ไปถ่ายรูปมาได้รูปหนึ่ง จามเอาจามเอา สวยมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะนางเงือก
Let's go this way.
โอ้ตัวใหญ่มากเลยนะคะ ดูมีเครื่องเล่นเต็มเลยจ้า งานเปิดแล้วนะคะ เด็กๆเยอะมากเลย ดูที่หน้าที่หน้าที่น่ากลัว งานเปิดแล้วคนเยอะมากเลยค่ะ ในที่สุดนางก็ยอมไปถ่ายรูปจ้า อาทิน่าอาทิน่ากลัว สงสัยมากเลยนะคะ อาทิน่ากับเพื่อนๆนางนะคะ มาต่อแถวรอของเล่นจ้า รอขึ้นเครื่องเล่นนะคะ ทุกคนค่ะ มีเครื่องเล่นให้เล่นด้วย
No, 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 go with you. I go my.
คนเยอะมากเลยนะคะ เอาบรรยากาศมาฝากทุกคนจ้า It's okay. You want to play with them? He's shy, yeah. ได้เค้กคนละอันจ้า ที่นาสาวน้อย รอเล่นเครื่องเล่นนะคะ
Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas.
Tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. So give me some.
Well, you know what, it was good for me to tell my kids because I said, you know how you want to go to Disneyland? I said, ten grand. I said, I'm not going to waste that ten grand because the lines will be three hours. I said, when you're twelve, then we'll go, you know.
Can I walk my puppy dog in the um, in the
You want a balloon?
Would you like the leash for your dog? Yeah. Can you hold it?
Found it, Jacob.
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่จ่ายค่าตั๋ววันนี้ให้นะคะ วันเกิดของมามีเด็กๆ happy มามีก็มีความสุขจ้า งานจบแล้วนะคะ กลับบ้านกันค่ะ